สวัสดีค่ะ ตอนเช้าเช้า ตอนเช้าเช้าค่ะ มาฟังเสียงนกกัน ฟังเสียงนกกันค่ะ ฟังเสียงนกกัน นะ ได้ยินเสียงอะไรไหมคะ ว้าว โอ้ น้องเรียพูดสิคะน้องเรียพูดได้แล้ว ป๊าป๊า ป๊าป๊า ป๊าป๊าเหรอ
อยู่ไปห้าสิบกับกับสี่บาท
โอ้จะไปซื้อ
ไปห้าสิบกับสี่บาท
จะไปซื้อขนมเหรอ
จะไปซื้อน้ำ
จะไปซื้อน้ำร้านเปิดแล้วเหรอ
ก็เดี๋ยวจะไปดูก่อน
โอเค เนี่ย จะหันหน้ามาทางแม่ แม่ไม่ช่วย ตัวหนูอะไรหนูหนูติดกิ๊บกี่อัน หนูติดกิ๊บกี่อันคะน่ะ ความอ่อนความอ่อนลูกสาว นกเสียงนกได้ยินไหมคะ เอ๊ต้องออกมาตรงนี้มันได้เย็นเย็นลมเย็นเย็น ลมเย็นเย็นนะคะตอนนี้เช้าเช้าว้าเสียงเครื่องบินเหรอ เสียงเครื่องบินเหรอคะ เออ ลมเย็นดีนะตรงนี้เนาะ ลมเย็นมากเลยค่ะตอนนี้ อืม นนเดียทำไมตัดติดกิ๊บเลยสองอันสามอันสี่อัน ติดกิ๊บเยอะจังเลย อืมคนสวยนะติดกิ๊บเยอะจังเลยคนสวยอะ คนสวยติดกิ๊บเยอะจังเลย อืม เออนั่นไงนกนกมาแล้วนกมาแล้ว ค่ะเช้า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 ตอนเช้าเช้า แดดกล้ากล้า รถบึ้นบึ้น อืมรถบึ้นบึ้น อืมรถบึ้นบึ้น อืม อืมอืมอืม อืมอืม นกเยอะเลยนู่นบินเต็มเลย เช้าเช้า เช้าเช้านกบินเต็มเลยค่ะเนาะ ไปไหนคะไปไหนคะไปไหนให้เดินไปไหนคะ ให้เดินไปไหนคะ เดินไปไหนคะ ให้แม่แม่เดินไปไหนคะ อ่ะเอาเพียงแค่นี้สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดินเล่นแต่เช้าๆแบบนี้นะคะแม่พาน้องเดียมาเดินเล่นนะคะ จ้าสำหรับคลิปนี้ แค่นี้ก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ